บ้านมืดไม่สว่างโจรขโมยเยอะนะครับผมฝนตกไฟดับไม่ต้องกลัวเลยหากบ้านคุณพี่เปลี่ยนมาใช้โซลาร์เซลล์นะครับวันนี้นำเสนอไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่นใหม่จากค่ายดังเลย modisolar รุ่น MD PT18 นะครับผมเป็นตัวสปอตไลท์แสงสีขาวแสงเข้มแสงสว่างกว้างนะครับผมในคลิปนี้เป็นตัวขนาด200 วัตต์มาพร้อมกับเม็ด LED 30 เม็ดนะครับผมแผงกระจก monocrystalline อย่างดี LED เป็นรหัสใหม่นะ5050 LED เม็ดใหญ่เม็ดหนาเม็ดนูนนะครับผมการเปล่งแสงการปล่อยแสงจะเข้มจะชัดลำแสงเป็นลำแสงแบบวงกลมนะครับผมเพราะว่าหน้าโคมเป็นแบบวงกลมเนาะดีไซน์ตัวโคมมาใหม่เป็นแบบบางแบบเพียวแบบนี้นะครับผมโมเดิร์นทันสมัยมากๆใช้ประดับตกแต่งบ้านได้ด้วยนะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติสว่างค้างถึงเช้าเลยสินค้าของ modisolar รับประกันให้นาน1ปีเต็มสามารถเปลี่ยนเคมได้365วันนะครับผมติดตั้งภายนอกภายในก็ได้ตากฝนได้เลย IP67 นะจ๊ะติดตั้งความสูงไม่เกิน3เมตรบริเวณหน้าบ้านหลังบ้านโรงรถนะครับผมสว่างค้างทั้งคืนเลยจัดโปรโมชั่นมีของแถมให้อยากได้ของแถมกดตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือก่อนของจะหมดนะครับ